คราวนี้นะครับถ้าเราพูดถึงการให้เลือดนะครับในระบบหมู่เลือด ABO เนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับอย่างที่เราพอจะรู้กันมาบ้างแล้วถูกไหมครับว่า <coughs> ไอ้เจ้าระบบหมู่เลือด ABO เนี่ยเป็นระบบหมู่เลือดที่สำคัญที่สุดในการให้เลือดของมนุษย์เนาะ ถ้าให้ผิดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับมันจะทำให้ผู้ป่วยหรือว่าคนที่ได้รับเลือดเนี่ยตายทันทีถูกไหมครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการให้เลือดเนาะ ไม่ได้หมายความว่าดูดเลือดจากผู้ บริจาคแล้วก็เอาไป <coughs> ให้กับ ผู้ที่รับโดยทันทีเนาะมันจะต้องไปผ่านกระบวนการมากมายนะครับโดยเฉพาะการตรวจโรคติดต่อต่างๆเนาะโดยเฉพาะโรค HIV นะครับหรือว่าโรคติดต่อที่มีความสำคัญเนาะพวกกลุ่มของไวรัสตับอักเสบ A B C ต่างๆด้วยนะครับ อะคราวนี้นะครับการที่เรา มาเรียนตรงนี้นะครับเราควรจะรู้อะไรบ้างเนาะหมู่เลือดหลักๆเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่หมู่ได้แก่หมู่ A หมู่ B AB และหมู่ O ถูกไหมครับเนาะ คราวนี้ในการเรียนเนาะเราจะต้องรู้จักสองคำนี้ก่อนนะครับก็คือคำว่าแอนติเจนและคำว่าแอนติบอดี อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ แอนติเจนนะครับแล้วก็แอนติบอดี แอนติเจน กับ แอนติบอดี สองคำนี้ต่างกันยังไงนะครับแอนติเจนก็คือเป็นโปรตีนที่เกาะอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง นะครับ โปรตีน เกาะ ผิว เม็ดเลือดแดง หรืออาจจะหมายถึงถ้าพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับมันอาจจะหมายถึงอะไรเอ่ยมันอาจจะหมายถึงตัวของเชื้อโรคเองก็ได้ นี่คือในระบบภูมิคุ้มกันนะครับคำว่าแอนติเจนมันสามารถแปลได้ว่าเป็นตัวของเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม แต่ในที่นี้นะครับเราจะโฟกัสที่โปรตีนที่เกาะอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงเนาะ นะครับเนาะถ้าดูในรูปนะครับเราก็จะเห็นตรงนี้เลย เนาะอย่างเช่นถ้าเป็นหมู่เลือด A เนี่ย นะครับบนเซลล์เม็ดเลือดของหมู่เลือด A เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีตัวของแอนติเจน A เกาะอยู่ นะครับและแน่นอนนะครับตรงกันข้ามก็จะต้องเป็นแอนติบอดีซึ่งแอนติบอดีเองคืออะไรนะครับ มันคือโปรตีนนะครับ ที่ละลาย อยู่ในน้ำเลือด ซึ่งน้ำเลือดก็คือพลาสมา นะครับน้ำเลือดนั่นก็คือ พลาสมาหรือถ้าเราพูดถึงในแง่ของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ตัวของแอนติบอดีก็คือสารกำจัดสิ่งแปลกปลอม สารกำจัด สิ่ง แปลกปลอมนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้รับพิษสุนัขบ้ามาเนาะหมากัดเราเนี่ย นะครับ คุณหมอก็ต้องฉีดตัวของแอนติบอดี ให้เราเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยตายด้วยโรคพิษสุนัขบ้า นะครับที่เขาชอบพูดว่าเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าจริงๆมันคือเซรุ่มเนาะหรือว่าการฉีดแอนติบอดีเข้าไปเพื่อกำจัดเชื้อโรคเหล่านั้นนะครับ อะคราวนี้นะครับมาดูตัวของหมู่เลือดกันบ้างเนาะ หมู่เลือด A หมู่เลือด B หมู่เลือด AB และหมู่เลือด O มันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันอะไรบ้างนะครับถ้าเราพูดถึงคำว่าหมู่เลือด A เนี่ยนะครับ ตัวที่จะเป็นจีโนไทป์ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับสองแบบก็คือจีโนไทป์ที่เป็น I A ใหญ่ I A ใหญ่และ I A ใหญ่ I เล็ก เนาะก็จะเป็น homozygous นะครับแล้วก็เป็น heterozygous ตามนี้เนาะ หมู่ B ก็จะเป็น I B ใหญ่ I B ใหญ่และ I B ใหญ่ I เล็ก ส่วนหมู่ AB นะครับเป็น codominant นะครับตัวของ allele A IA แล้วก็ IB เนี่ยก็จะแสดงออกไปพร้อมๆกัน ในขณะที่หมู่เลือด O ก็จะเป็น I เล็ก I เล็ก เนาะ นะครับคราวนี้มาดูแต่ละหมู่กันนะครับหมู่ A เนี่ยนะครับเขาบอกว่า บนผิวของเม็ดเลือดก็จะมีแอนติเจนชนิด A เนาะแอนติเจนชนิด A ในขณะที่น้ำเลือดนะครับก็จะมีแอนติบอดีชนิด B แอนติบอดีชนิด B ถ้าเราเจอโจทย์นะครับอันนี้สำคัญมากๆเนาะโจทย์เขาเขียนว่า anti B ถ้าโจทย์เขียนว่า anti เฉยๆแบบนี้นะครับ เนาะ anti เฉยๆแบบนี้มันคือแอนติบอดีนะครับ ต้องจำเนาะ ถ้าในโจทย์ นะครับเขียนว่า anti เฉยๆแล้วขีด B จะเท่ากับ แอนติบอดีชนิด B นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะว่ามันคือแอนติบอดีชนิด B เนาะ อะถัดมาคราวนี้พอเป็นหมู่เลือด B นะครับหมู่เลือด B ตัวของแอนติเจนมันจะต้องตรงกับหมู่เลือดเพราะฉะนั้นถ้ามีหมู่เลือด B นะครับแอนติเจนก็ต้องเป็นแอนติเจน B แล้วเกาะอยู่ตรงไหน มันก็จะเกาะนะครับ อยู่ที่ผิวของเม็ดเลือดแดง ในน้ำเลือดก็จะเป็นแอนติบอดี A นะครับแอนติบอดี A ส่วน หมู่ AB นะครับก็จะมีทั้งแอนติเจน A และแอนติเจน B ทั้งคู่นะครับแอนติเจน A และแอนติเจน B ทั้งคู่นะครับและ หมู่เลือด AB นะครับจะไม่มีแอนติบอดีทำให้หมู่ AB สามารถรับเลือดได้ทุกหมู่ นะครับ หมู่ เลือด AB รับเลือด ได้ทุก หมู่อ้าวทำไมถึงรับได้ทุกหมู่ล่ะ เพราะว่ามันไม่มี แอนติบอดีไง ถูกไหมครับ หลักการการให้เลือดเนาะอะ หลักการ ให้เลือด นะครับ คือ 1ครับ แอนติเจน ผู้ให้ ต้อง ไม่ตรง กับผู้รับ เอ้ย ต้องไม่ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับเนาะ ต้องไม่ตรงกับ แอนติบอดีของผู้รับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ด้วยความที่หมู่ AB มันไม่มีแอนติบอดีเนาะ มันก็ไม่สามารถไปจับกับแอนติเจนของใครได้เลย ดังนั้นก็รับเลือดได้ทุกหมู่ นะครับ ข้อ 2 ครับ ถ้าหมู่เลือดตรงกัน จะให้หมู่เลือด นั้นๆก่อนเนาะ ถ้ามี หมู่เลือด ตรงกัน จะให้ หมู่ที่ ตรง กันก่อน นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น AB จะรับ จาก AB ก่อน O ความหมายคืออะไรครับ ความหมายก็คือเฮ้ยคนที่เสียเลือดฟังดีๆนะครับ คนที่เสียเลือดหรือว่าผู้บาดเจ็บเป็นหมู่เลือด AB ถ้าในสต็อกยังมีเลือด AB อยู่ หมอจะให้เลือดชนิดอะไรเอ่ย ก็จะให้เลือดชนิด AB แต่ถ้าไม่มีเลือด AB นะครับ หมอจะให้เลือดชนิด O เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าด้วยความที่ O เนี่ย มัน มีทั้งแอนติบอดี A และ B แต่มันไม่มีแอนติเจน ด้วยความที่ไม่มีแอนติเจนบนผิวของเม็ดเลือด จึงไม่ไปจับกับ ใครเลยถูกไหม ไม่มี แอนติเจน A และ B จึงไม่จับ กับใครเนาะ ให้เลือดได้ทุกหมู่ถูกไหมครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีหมู่ตรงกัน หมอจะให้หมู่เลือดที่ตรงกันก่อนเป็น อันดับแรกนะครับเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเนาะ ข้อ 3 ครับ <coughs> การให้เลือด จะให้แค่เม็ดเลือดแดง เนาะ ยกเว้นหมู่ตรงกัน จะให้ ทั้ง เม็ดเลือดและน้ำเลือด เอ้าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ฟังให้ดีนะครับ สมมุตินะ สมมุติว่า หมู่ AB ต้องการเลือด สมมุตินะครับ หมู่ AB เขาต้องการเลือดเนาะ แล้ว หมู่ O เอ้าหมู่ O เนี่ย รู้กันอยู่แล้วว่าให้เลือดได้ทุกหมู่ ก็ดูดเลือดจากหมู่ O ใช่ไหม แล้วก็ให้กับหมู่ AB เลยคำตอบก็คือตายนะครับ เฮ้ยพี่ ก็พี่สอนเองนี่ว่าหมู่ AB ไอ้ยหมู่ O มันให้เลือดได้ทุกหมู่ทำไมถึงดูดเลือดจากหมู่ O ไปใส่ให้ AB ตรงๆเลยไม่ได้คำตอบก็คือ ในน้ำเลือดหมู่ A เออในน้ำเลือดของหมู่ O มีอะไรเอ่ย ในน้ำเลือดของหมู่ O เขามีแอนติบอดีชนิดอะไรครับ แอนติบอดีชนิด A และแอนติบอดีชนิด B แล้วบนผิวของเม็ดเลือดแดงเขามีอะไรครับ บนผิวเม็ดเลือดแดงของหมู่เลือด AB เขามีอะไร เขามีแอนติเจน A และแอนติเจน B เอาแล้ว จับกันไหมอะจับกันนะครับ เนาะ หลักการที่สำคัญก็คือ ถ้า แอนติเจน ตรงกับ แอนติบอดีนะครับ จะจับกัน ตกตะกอนเนาะจะจับกันตกตะกอนนั่นแปลว่า ในหมู่ O นะครับเขามีแอนติอะไรครับแอนติบอดีอยู่ในไหนอยู่ในน้ำเลือด แต่บนผิวเม็ดเลือดแดงเขามีแอนติเจนไหมครับไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าหมู่ O อยากจะให้เลือดหมู่ AB ให้ได้ไหมให้ได้แต่ให้ได้เฉพาะผิวของเม็ดเลือดแดงเนาะให้ได้เฉพาะเม็ดเลือดแดงเฉยๆ จะต้องดูดเลือดแล้วก็ไปปั่นเหวี่ยงเอาเฉพาะเม็ดเลือดแดงให้กับ หมู่ AB ให้น้ำเลือดได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะว่าในน้ำเลือดของหมู่ O เขามีอะไรอยู่ เขามีแอนติบอดี A และแอนติบอดี B ถูกไหมครับ ถ้าบังเอิญไปให้ปั๊บตายเลยครับ จับกันแน่นอน เพราะว่าอย่าลืมนะแอนติบอดีกับแอนติเจนถ้าตรงกันจะตกตะกอนเนาะ หมู่ O มีแอนติบอดี A นะครับ หมู่ AB มีแอนติเจน A จับไหมจับ หมู่ O มีแอนติบอดี B หมู่ AB มีแอนติเจน B จับกันไหมครับจับกันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเลือดของหมู่ O เนี่ยไม่สามารถให้หมู่อะไรได้เลยเนาะ เพราะว่าเมื่อให้แล้วก็จะไปจับกับชาวบ้านตกตะกอนหมดเลย ความหมายที่สอนว่าหมู่ O สามารถให้เลือดได้ทุกหมู่ การให้เลือดในที่นี้คือการให้เฉพาะอะไรครับ ให้เฉพาะเม็ดเลือดแดง เพราะว่าเม็ดเลือดแดงของหมู่ O เขาไม่มี แอนติเจน ไม่สามารถไปจับกับชาวบ้านได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถูกไหมครับ แต่ตราบใดก็ตามที่เอาน้ำเลือดของหมู่ O ไปให้เพื่อนครับ เรียบร้อยครับ ตายเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการ ในการให้เลือดถ้าหมู่ตรงกัน หมอจะให้หมู่ที่ตรงกันก่อน ถ้าไม่ตรงกันก็จะเอาเม็ดเลือดแดงของหมู่โอไปให้ แต่จะไม่ให้เอาน้ำเลือดทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นจะเกิดการตกตะกอนได้เข้าใจนะครับ โอเคโจทย์มันชอบออกมากๆเลยเนาะ อะพี่เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนึกภาพตามพี่ช้าๆนะครับ ในน้ำเลือดมีแอนติเจนหรือแอนติบอดีครับในน้ำเลือดมีแอนติบอดีถูกไหมครับ บนผิวของเม็ดเลือดแดงมีแอนติบอดีหรือแอนติเจนครับ บนผิวของเม็ดเลือดแดงมีแอนติเจนเนาะโอเคไหม โอเค และดังนั้นนะครับ การที่หมู่เลือดโอสามารถให้เลือดได้ทุกหมู่ เพราะว่าบนผิวของเม็ดเลือดแดงไม่มีอะไร ไม่มีแอนติเจน A และไม่มีแอนติเจน B แต่ให้น้ำเลือดได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าน้ำเลือดของหมู่ O เขามีแอนติบอดีทั้ง A และ B ให้หมู่อื่น หมู่อื่นรับไปตายทันทีนะครับ คราวนี้มาดูโจทย์ฝั่งนี้ครับ โจทย์ฝั่งนี้เป็นการทดสอบเลือดเนาะ เป็นการทดสอบหมู่เลือดนะครับ ในการทดสอบหมู่เลือดเนี่ย จะใช้น้ำยาในการทดสอบ 2 ตัวก็คือ anti B กับ anti A นะครับ anti B กับ anti A คืออะไรนะครับ anti B ก็คือทดสอบว่า เมื่อเขาหยด นะครับแอนติบอดี B ลงไปแล้วจะเกิดการตกตะกอนหรือไม่เนาะ anti ขีด B คือ แอนติบอดี B ซึ่ง แอนติบอดี B นะครับจะจับกับแอนติเจนอะไรครับ จะจับ แอนติเจน B ด้วยกันถูกไหม เนาะแอนติบอดี B จะไปจับกับแอนติเจน A ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องจับกับตัวเดียวกันเนาะเออ คราวนี้น้ำยาตัวที่สองนะครับ จะเป็นการเอาแอนติบอดี A ไปหยด เนาะแอนตี้ A คือ แอนติบอดี A จะจับ กับอะไรเอ่ย จะจับกับ แอนติเจน ชนิด A นะครับ เพราะฉะนั้น มีหลายคนยังไม่เข้าใจเนาะ พี่ถามว่าใช้น้ำยาตัวเดียวในการทดสอบหมู่เลือดได้ไหม หลายคนบอกว่าได้ ซึ่งผิดนะครับ เวลาที่เขาจะทดสอบหมู่เลือดว่าเป็น A เป็น B เป็น AB หรือเป็น O จะต้องหยด2น้ำยาเท่านั้น หยดน้ำยาเดียวไม่ได้นะครับ โอเคไหม คราวนี้มาดูกันนะครับ คนแรกครับ คนแรกเนี่ยหยดเลือดลงมา2หยดบนแผ่นสไลด์ แล้วก็เอาน้ำยาหยดลงไป นะครับ ในหลุมแรกเขาจะหยดน้ำยาแอนตี้บี ปรากฏว่าตกตะกอนไหมครับ ไม่ตกตะกอน ไม่ตกตะกอน กับ แอนตี้ บอดี้ บี นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลความหมายว่าอะไร ถ้ามันไม่ตกตะกอนกับแอนติบอดี B แปลว่ามันไม่พบอะไรครับ หลายคนคิดว่า เฮ้ยพี่ มันไม่ตกตะกอนกับแอนติบอดี B แสดงว่ามันไม่มีแอนติเจน A แน่เลย เกี่ยวอะไร ใจเย็นๆ เรากำลังพูดถึง แอนติบอดี B เพราะฉะนั้นมันจะต้องจับกับแอนติเจนอะไร แอนติเจน B นะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับ A เลยถูกปะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะไม่ตกตะกอนกับแอนติบอดี A เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวงง ข้อนี้มันไม่ตกตะกอนถูกไหมครับ กับแอนติบอดี B แปลว่ามันไม่มีอะไร จะไม่พบ แอนติเจนชนิด B แต่ปรากฏว่ามันตกตะกอนกับแอนติบอดี A ตกตะกอน กับ แอนติบอดี A นั่นแปลว่าพบอะไรครับ พบแอนติเจน A คนนี้มีหมู่เลือดอะไรครับ เขาพบแอนติเจนอะไร แอนติเจน A เท่านั้น มีแอนติเจน B ไหมครับ ไม่มีครับ แอนติเจนจะตรงกับหมู่เลือด เพราะฉะนั้นคนนี้มีแอนติเจน A คนแรกจะเป็นหมู่อะไร หมู่ A เนาะเขาเขียนไว้แล้วว่าเป็น type A เนาะก็หมู่ A คราวนี้คนที่สองนะครับ <coughs> ตกตะกอนกับ แอนติบอดี B ตก ตะกอน กับ แอนติบอดีชนิด B ดังนั้นแปลว่ามันจะพบอะไรอยู่ครับ พบ แอนติเจน B แต่ไม่ตกตะกอนกับ แอนติบอดี A ไม่ตกตะกอน กับ แอนตี้ A ดังนั้นจะไม่พบ แอนติเจน ชนิด A ถูกไหมครับ ดังนั้นสรุปนะครับ คนนี้ก็จะมีเฉพาะแอนติเจน B เท่านั้นเขาก็จะมีหมู่เลือด B นั่นเองนะครับ คนสุดท้ายนะครับตกตะกอนทั้งคู่เลย ทั้ง แอนตี้ A และแอนตี้ B เพราะฉะนั้น ตก ตะกอน ทั้ง แอนตี้ A และ B เท่ากับพบ แอนติเจน A และ B เพราะฉะนั้นคนนี้จึงมีหมู่ AB นั่นเอง พี่ถามกลับกันครับ ถ้าหมู่เลือด O จะเป็นยังไงครับ หมู่เลือด O ก็จะพบว่าไม่ตกตะกอนกับอะไรเลยถูกไหมไม่ตกตะกอนกับทั้ง แอนตี้ B แล้วก็แอนตี้ A เนาะไม่ตกตะกอน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ2อัน2ข้างเลย ส่วนหมู่ AB นะครับตกทั้งคู่เนาะก็จะเห็นภาพนี้ ดังนั้นนะครับ เรารู้แล้วหลักการในข้อนี้ นะครับโจทย์ชอบเอาไปออกข้อสอบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ว่า อะไรตกตะกอนกับอะไรแล้วการที่มันตกตะกอนกับแอนติเจน ตกตะกอนกับแอนติบอดีตัวนี้มันแปลว่าอะไรนะครับลองไปนั่งสมาธิแล้วก็ทบทวนดูนะครับไม่ยาก เรามีสติเนาะ เม็ดเลือดแดงมีแอนติเจนน้ำเลือดมีแอนติบอดี เนาะแอนติเจนตรงกับหมู่เลือดแอนติบอดีตรงข้ามกับหมู่เลือดแค่นี้เองนะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดของหมู่เลือด ABO นะครับ หลักการให้เลือดก็จำให้แม่นเนาะแล้วเวลาให้เลือดเขาให้เฉพาะเม็ดเลือดแดงแล้วก็หมอนะครับ ถ้าอยากให้เลือดทั้งหมดก็จะให้หมู่ที่ตรงกันก่อน อันนี้เป็นการให้เลือดนะครับ ตามหลักสากลเลยเนาะโอเค